สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรากำลังจะเดินทางไปเที่ยวที่ประเทศเวียดนามนะคะ และตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาเกือบ8โมงแล้วนะคะ เราก็อยู่ในสนามบินแล้วนะคะกำลังจะเดินไปขึ้นเครื่องค่ะ เครื่องของเราเนี่ยนะคะ ออกเวลา 10:50 แล้วก็จะไปถึงนู่นประมาณเที่ยงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะว่าจะเป็นยังไง
พอเราเดินทางมาถึงที่เวียดนามแล้วเนี่ยก็สัมผัสได้ถึงอากาศที่ไม่ต่างจากประเทศไทยสักเท่าไหร่นะครับก็คือเป็นช่วงหน้าร้อนนะเนาะที่นี่ก็ค่อนข้างร้อนระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ได้ร้อนเท่ากับประเทศไทย
ตอนนี้เรากำลัง <laughs> นั่งกระเช้าขึ้นไปบนบานาฮิล เหงื่อออกมือไปหมดแล้วสูงมาก สูงมากค่ะ
อ๋อ
แต่ก็ใกล้จะถึงแล้ว วิวสวยมาก
เขาบอกว่าให้เปิดไอ้นี่นะกระจก
ตอนนี้นะคะเราก็นั่งกระเช้าขึ้นมาถึงบนบานาฮิลแล้วนะคะ ซึ่ง กระเช้าเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณ 20 นาทีนะคะ ซึ่งมีความสูงมากเลย ถ้าสำหรับใครที่กลัวความสูงนะคะ ก็ต้อง
ไม่ต้องมา
ใช้เวลา <laughs> ใช้เวลานิดนึงแล้วก็จะปรับตัวได้เอง แต่พอขึ้นมาข้างบนก็คืออากาศดีแล้วก็สวยมากค่ะ เดี๋ยวเราไปชมรอบๆกันค่ะ
ถัดมาก็จะเป็นดินเนอร์อาหารนานาชาติที่จะมีอาหารมากมายหลายแบบให้คุณได้เลือกสรรกัน
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้านเบียร์พาซ่าบนบานาฮิลนะคะ ซึ่งที่นี่นะคะ ราคาเบียร์นะคะ ถูกกว่าที่ไทยมากๆเลยค่ะ แก้วใหญ่มาก ราคาประมาณแสนกว่าบาท <laughs> แสนกว่าบาทดองค่ะ
วันนี้เรามากินเบียร์แก้วละ100,000
<laughs> บรรยากาศดีมากค่ะ เขามีดนตรีมีอะไรแล้วอากาศเย็นด้วย เช้าวันนี้นะคะเป็นเช้าวันที่2ของเรานะคะ ซึ่งเมื่อคืนนะคะเราก็พักที่มานาฮิลนะคะ และตอนนี้ก็เป็นเวลา 6:30 นะคะ ซึ่งเรากำลังเดินชมบรรยากาศนะคะ นักท่องเที่ยวตอนนี้เนี่ยจะจำนวนน้อยมากๆนะคะ แนะนำให้ทุกคนแบบมาเดินเล่นถ่ายรูปในตอนเช้านะคะ จะได้มุมดีมากๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะ นั่งกระเช้านะคะ ไปสะพานมืออีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่าคิดว่าตอนเช้าเนี่ยคนจะน้อยแล้วเราจะถ่ายรูปเห็นหมอกนะคะ
สวย
น่าจะสวยกว่าเมื่อวาน
สวยกว่าเมื่อวาน
เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เราก็มาเที่ยวชมสวนดอกไม้นะคะ เหมือนเมื่อวานที่เรามาเลย แต่ว่าในช่วงเช้าเนี่ยนักท่องเที่ยวจะน้อยมากๆเลยนะคะ เราสามารถเลือกมุมถ่ายรูปของเราเองได้เลยนะคะ
พูดช้าๆก็ได้
ว่าแบบเราอยากจะถ่ายมุมไหนไม่ติดคนแน่นอนค่ะ
อันนี้สวยมาก เรื่อง
ต่อมาก็จะเป็น breakfast ที่มีเมนูให้เลือกแบบเยอะมากๆเลย
ค่ะตอนนี้นะคะ
รอเช็คอิน
เราก็กำลังเช็คเอาท์ออกจากที่พักที่บานาฮิลแล้วนะคะ และหลังจากนี้นะคะ เราก็จะนั่งกระเช้าลงไปข้างล่าง แล้วก็จะไปเที่ยวในเมืองกันแล้วค่ะ จะไป พิพิธภัณฑ์ธูปเยื่อไผ่อะไรพวกนี้นะคะ สำหรับวันที่2ค่ะ
เราก็จะเจอกับความตื่นเต้นกับกระเช้าอีกหนึ่งรอบ
20 นาทีเท่านั้น
สบายแล้วตอนนี้ไม่กลัวแล้ว
แล้วตอนนี้นะคะเราก็กำลังนั่งกระเช้าลงไปจากบานาฮิลแล้วนะคะ แล้วก็จะมีรถบัสรออยู่ข้างล่างนะคะ แล้วเราก็จะไปเที่ยวที่ต่อไปกันนะคะ เดี๋ยวไปชมกันค่ะว่าจะเป็นยังไง
Bye bye บานาฮิล
บ๊ายบาย
เราจะนั่งอย่างนี้เป็นเวลา 20 นาที
คุ้ม
เราก็
คุ้ม
ทำใจไป
คุ้มค่ามากมาก
แบบ มันก็ลงไปเรื่อย
ใช่
แต่เหมือนตอนขึ้นจะดูไอ้นี่กว่าไหม
ๆขึ้นน่ากลัวกว่านะ
ขึ้นจะรู้สึกว่านานอันนี้ลงน่าจะ
ไม่ทีแรกลงคิดว่าจะแบบว่าวืบลงไปเลยอะแต่ว่าเขาก็ค่อยๆเนาะ
เหมือน อ๋อ
เป็นทีละ step
ใช่ใช่
อ๋อ
ค่อยๆ
นี่ไงส่งของ
มีสิส่งของ
อ๋อเขาก็คง
เขาคงไม่เข็นขึ้นมาหรอกดิน
เพราะอันนี้เขาหมุนตลอด
ใช่ครับวนวน
เช้าๆนะคะบรรยากาศตอนนี้ก็จะมีหมอกนะคะ
หมอก
อยู่ด้านหลังทิวทัศน์ด้านหลังจะสวยงามมากเลย
เดี๋ยวไว้มาใหม่
ตัดกับ
ไม่เบื่อไม่เบื่อ
ต้นไม้สีเขียวๆนะคะชอุ่มทั้งปี
ต้องมาช่วงหนาวๆอีกสักรอบหนึ่ง
เออ
จากนั้นก็มารับประทานอาหารกลางวันที่ร้านอาหาร ต่อด้วยเที่ยวชมวัดเทียนมู่ที่เป็นศูนย์กลางทางพุทธศาสนานิกายเซน จุดที่โดดเด่นของวัดก็คือเจดีย์ได้รับอิทธิพลสถาปัตยกรรมจากจีน ผสมผสานกับความเชื่อของพุทธศาสนามหายานอย่างลงตัว มีลักษณะเป็นเจดีย์ทรงเก๋งแปดเหลี่ยม สูงทั้งหมด 7 ชั้น แต่ละชั้นนั้นจะเป็นตัวแทนของชาติภพต่างๆของพระพุทธเจ้า ถัดมาจะเป็นการนั่งสามล้อปั่นเพื่อชมวิวรอบๆพระราชวัง dai noi ที่สร้างตามความเชื่อแบบจีนโดยสถาปนิกชาวฝรั่งเศสซึ่งจำลองแบบมาจากพระราชวังกู้กงหรือพระราชวังต้องห้ามที่ยิ่งใหญ่ของกรุงปักกิ่ง แล้วเราก็จะมาเดินเที่ยวตลาดเพื่อตามหาของฝาก
ระหว่างทางนะคะ เราก็เจอกับร้านไก่ทอดนะคะ ไก่เกาหลีค่ะ เราก็เลยมาแวะทานนะคะ อันนี้3ชิ้นค่ะ ซึ่งชิ้นไก่ของเขานะใหญ่มากๆเลยค่ะเดี๋ยว ดูสิค่ะ
ช่วงเย็นเราก็จะมาล่องเรือมังกรที่แม่น้ำเฮือง เป็นเรือขนาดใหญ่มีหัวเรือเป็นมังกรสองหัว
เรากำลังไป ดินเนอร์นะครับ
ใช่ อาหารเย็นของวันที่2นะคะ ก็จะ ขึ้นเรือมาแล้วก็เดินต่อนิดนึงนะคะ เดี๋ยวไปชมกันค่ะ กำลังไปทานข้าวเย็นแล้วค่ะ ในคืนวันที่2ของเราค่ะ เราก็จะพาทุกท่านนะคะ มาเดินที่ถนนคนเดินที่เวนะคะ ซึ่งถนนคนเดินที่เนี่ยคนจะไม่ได้เยอะมากนะคะ ก็สามารถเดินเล่นสบายๆได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ
ก็มีอะไรกินบ้าง <laughs>
และนี่นะคะเราก็มานั่งชิมหอยนะคะ อันนี้เป็นร้านที่ไกด์ของเราแนะนำนะคะ อันนี้เป็นเมนูแรกที่เราชิมไปนะคะ อร่อยค่ะ รสชาติคล้ายๆป๊อปคอร์นนะคะ แต่ว่าอันนี้ยังไม่ได้ชิม แล้วก็อันนี้เป็นเมนูที่ทางร้านแนะนำค่ะ
เช้าวันต่อมาเราก็ได้พบกับ breakfast ของทางโรงแรมที่ได้จัดเตรียมเอาไว้ให้ จากนั้นเราก็จะมาอยู่กันที่พระราชวัง an dinh แล้วเราก็จะเดินทางกันมาที่ตลาดซึ่งที่นี่ก็จะมีสินค้าสำหรับเป็นของฝากแบบเยอะมากๆเลย
ตอนนี้นะคะเราก็ได้กินหมูยอที่เวียดนามนะคะ อร่อยมากๆค่ะ แล้วก็ชิ้นใหญ่มากนะคะ คือเขาจะไม่ได้ห่อใบตองหนาๆแบบที่ประเทศไทยนะคะ
ต่อด้วยการมารับประทานอาหารกลางวัน
ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่แหล่งช้อปปิ้งแหล่งที่2ของวันนี้แล้วนะคะ ซึ่งในนี้นะคะหลักๆก็คือจะเน้นขายกระเป๋าซิปลิงนะคะ ซึ่งอันนี้คือกระเป๋าของแท้แต่ว่ามันอาจจะหลุด QC ไปบ้าง เขาก็เลยเอามาขายในราคาที่ถูกนะคะ แล้วก็ถูกกว่าที่ไทยด้วย แล้วก็จัดไปเลยสิคะรออะไร แล้วก็จะมีพวกชาพวกขนมต่างๆนะคะ ส่วนชั้นล่างนะคะ จะเน้นขายพวกหยกพวกอะไรพวกนี้นะคะ
เดี๋ยวเราไปช็อปหยกกันต่อ
อันนี้ก็ถือว่า เดี๋ยวเราไปชมข้างล่างอีก ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่เมืองมรดกโลกนะคะ ซึ่งที่นี่นะคะก็คือสามารถเดินเล่นได้ไม่ได้ร้อนมากนะคะ มีแสงแดดอ่อนๆแล้วก็ลมพัดเย็นสบายมากเลยค่ะ ภายในเนี่ยนะคะ จะดูแบบมีความโบราณมากๆ แล้วก็สวยงามจริงๆนะโคมไฟ ปกติตามร้านอาหารหรือว่าบ้านเนี่ยนะคะเขาก็จะประดับโคมไฟนะเยอะมากๆเลย
ถัดมาเราก็จะมานั่งเรือกระด้งชมวัฒนธรรมแล้วก็ธรรมชาติอันสวยงาม ต่อมาเราก็จะมาอยู่กันที่ร้านอาหารสำหรับมื้อเย็น จากนั้นเราก็จะมาอยู่กันที่สะพานแห่งความรักดานัง ซึ่งเป็นที่นิยมสำหรับหนุ่มสาวคู่รักที่จะมาซื้อกุญแจคล้องกันไว้ที่สะพาน ก่อนนอนเราก็จะไปกินมื้อดึกนะ ซึ่งมันก็จะเป็นอาหารทะเลแบบชุดใหญ่
และตอนนี้นะคะเราก็มาขอพรที่เจ้าแม่กวนอิมกันนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะก็คือเป็นผลงานแกะสลักของคนพิการนะคะ คือเขาจะใช้เป็นหินอ่อนใช่ไหมคะหินอ่อนทั้งชิ้นเลยแล้วก็มาแกะสลักค่ะ ไม่ได้มาต่อ
โอ้บายบายด้วย
ถัดมาเราก็จะมานั่งจิบกาแฟชิวๆกันที่คาเฟ่ริมทะเล สถานที่ถัดมาก็จะเป็นร้านเยื่อไผ่ที่จะมีผลิตภัณฑ์ต่างๆนานามากมายที่แบบโอ้โหให้ขายเยอะเต็มไปหมดเลยนะ และแล้วก็ได้เวลากลับบ้านเราก็มาโหลดกระเป๋าที่ท่าอากาศยานนานาชาติดานัง
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินทางกลับประเทศไทยแล้วนะคะ ระหว่างที่รอขึ้นเครื่องนะคะ เราก็มาหาอะไรรองท้องนะคะ ที่ร้านเบอร์เกอร์คิงค่ะ